ว่า ทำไมมันต้องปัจจุบันมันต้องรักษาพวกท่าฟ้อนท่ารำอะไรบ้างแม่มีความคิดยังไงกับโลก ในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง
ลูกเอ้ย สำคัญในจังไดแต่ป่านนั้นยังสิ มันยังสิดับอยู่ ลอง มันสิเบิด ถ้าพูดถึงว่าบ่มีอาจารย์นี่ แล้วก็บ่มีผู้ฮัก คือแม่80 ปีแล้วยังยอมขึ้นเวที แล้วยังไปยกแข้งยกขายังไปม้วนแขนม้วนหยังกระดูกอิหยังทุกอย่าง อันนี้แม่เพราะว่า แม่เกิดมาทำงานตัวนี้แล้วแม่ต้องทำให้สุด แม่คิดอย่างเดียว คือเขาเอาแม่ไปแสดงหนังอะค่ายอ่อนเนี่ย
อืม
แม่ก็ไป
ครับ
คงบ่ได้ออกไปใส่ได้หรอแม่ก็เท่าละ20 นาที ก็มีแต่พวกใดจะไปไหนมาไหนก็มากราบมาไหว้เฮาก็ให้พรเขา
ครับ
แค่นพอแก่ที่สุด
อืม
บัดกลับมากัน ไปเฮ็ดอิหยังแบบผิดเรื่องร้ายแรงมากเฮาก็ทำโทษแค่นั้นเขาก็มายอมเฮาก็แค่นั้นนึงเวียกแม่น่ะงานแม่บ่มีหยัง ที่นี่แม่บ่ให้แม่ห่วงในจังไดลูกเพราะว่าอาชีพแม่ ครอบครัวแม่ทำงานอันเดียวจบเลยเนี่ย
อืม
บ่ใช่ว่าแม่นของแบบว่าบ่มีคุณภาพบ่มีคุณค่าเขาบ่จ้างบ่แม่น แม่นลำเป็นบ่เก่งเขาก็จ้างคือว่ามันเป็นประเพณีมันเป็นวัฒนธรรมของอีสานอยู่แล้วนะลูกคำว่าเป็นหมอลำ ก็บ่ได้ว่าหมอฟ้อนแต่มันก็อยู่ในหมอลำอยู่นำกันเลยค่ะ
หมอลำเด้ออยู่นำกัน
เนี่ยเฮาก็น่าจะภูมิใจแบบว่าเฮาไปเฮาก็ได้เห็นพี่น้องเฮาย่องย่อสรรเสริญ มี ข่าวอีหยังดีๆก็ข่าวกันมามีข่าวบ่ดีก็ข่าวกันมาค่ะ แม่คิดว่าสุดแท้แต่ เฮาขับกล่อมเขาเจ้าได้แบบว่าเฮาสะกดได้สะกดได้ฮอดยากู้ยาซาฮอดอาจารย์มาหาเอากลอนลำแม่ไปเทศน์ดังสร้าง แต่ดังสร้างแม่มันเป็นหนังสั้นแบบได้บาดนี้ทางนั้นมหาลัยที่อยู่บางแสนนะขึ้นมา
บุรพา
นั่น
ครับ
บูรพาบ่
แม่นแม่น
นั่นล่ะขึ้นมา6-7 คน มาขออนุญาตเอา นั่งสร้าง พญาสัตทัน ไปสร้างเป็นหนังสั้นไว้ แล้วก็อีกแม่ก็ได้ลงไปอาทิตย์หนึ่งก็ มหาลัยหยังนะลูก แม่ไม่จำบ่ได้ เพิ่นมาเอาประวัติของแม่กับพ่อนี่ไปสร้างหนังสั้นไว้ว่า สมัย คอมมิวนิสต์หลายๆนั่นพวกคุณแม่ รอดมาได้จังใดจังบ่ตาย
อืม
พระเขาสิถาม สิยิ่งคำถามมาแบบนี้เลย แม่ก็เลยว่า แม่เข้าสองทาง คันไปล่ำให้คอมมิวนิสต์ฟัง แม่ก็ต้องยกย่องเขา ถ้าบ่ยกย่องแต่ผู้ใหญ่บ้านมาจ้างแม่ไปฮอดค่ำมาผู้ใหญ่บ้านหายตัวเด้คันซั่นตายเด้เขาขายเลย ปานนั้นเด้ลูกแผ่นดินมันแดงมันเป็นสีชมพูแต่กี้ บาดนี้แม่ก็เลยว่า แม่ก็เลยเรื่องของแพง ค่าแห้งหน่อยพอละเขียนก็ลำออกมา ลำออกไปมันก็เข้าไปกับ พวกนั้นมันฟังมันก็ภูมิใจว่า เขาว่าแม่นของตายตัวนี่ขนาดศิลปินอาวุโสเพิ่นก็ยังเอาไปลำอยู่ว่าค่าของแพงเป็นเพราะรัฐบาล ค่าแห้งหน่อยก็เป็นเพราะรัฐบาลใจรัฐบาลตัดสินใจ นี่ล่ะ แต่จังว่าเขาเลยสอนไปอีกว่า ครอบครัวแม่อยู่ได้สบายบ่ไปลำมาบ่เขาบ่ได้มากวนมาวนแม่เลยบ่ได้มาสร้างความรำคาญให้แม่เลยเขามีแต่ดีนำ
แม่แม่ไอ แม่มันมีกลอน ลำที่มัน พูดถึง การฟ้อนโดยเฉพาะในนิทานก็ได้หรือแบบ ยอกแย่งฟ้อนย่ำย่องกันสิ
โอ้ย
ว่า
ตัวนั้น มีพอมีไผเอาให้แม่หนีแล้วได้ฟ้อนแบบนี้ตากขากาตากปีก นี่แม่เมีย ฟ้อนเต่าลงหนองฟ้อนอีหยังฟ้อน ชกมวยฟ้อนบานแหแม่หนียังฟ้อนอยู่ได้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าบัด
มันมีในกลอนลำไหมแม่ที่แม่เคยลำแบบนิทานหรือ
บ่แม่บ่มีแต่
มันพูดถึงว่า ท่ารำต่าง
ท่ารำต่างๆบ่มีเกิน 2-3 ท่านะ
ๆอืม
มีแต่เฮ็ดไปว่าแบบว่าเอามารวมกันไว้ความจริงมันก็อยู่ในบทฟ้อน
เออ อืม
อยู่ในบทเกี่ยวทั่วเกี่ยวข้างทั่วพันลำ สามลมบาคุล่าพายางมันสิอยู่ในหันหมดเลยแม่ก็เลยแม่บ่มีโอกาสที่ได้
อืม
แยกออกกว่าสิได้เพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง บ่ได้เขาก็บ่มีเวลาพอ พวกไทยทำเขากันขนาดมาอยู่ห่าง6 มื้อเนี่ย
โอเค
ถ้าลูกบ่เข้าใจท่าใดลูกโทร
ได้
ถามแม่
แม่อยากให้แม่ฝากถึง เด็กๆรุ่นปัจจุบันนะครับเรื่องการฟ้อนรำ
เนาะ รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่น กำลังเรียนกำลังศึกษา แม่เป็นห่วง แม่บ่อยากให้ปล่อยปละละหลวมเลยเรื่องมรดกม้วนนี่ เป็นมรดก เดี๋ยวนี้เขากำลังจะพักเขาไปใส่เฮียง มรดกโลกแล้ว หมอลำเฮา มันปล่อยให้สูญหายสูญเปล่าไปบ่ได้ดอกลูกนอกจากว่า เขารุ่นใหม่รุ่นเขาสิเอาอีหยังแม่สิเอาหยังแทรกให้เขา สิให้ยืนอยู่เลยคือว่าแม่มันก็สิสุดอยู่แค่แม่มันสิบ่มีงอกออกอีกแม่ก็ต้อง ใส่หัวคิดสิเอาหยังแทรกให้ลูกรุ่นมาเรียนใหม่นี่ บ่ได้หลายได้ปีละสองเพลงกัน ได้ละได้ลูกเก่งละได้สองเพลงต่อจำนวนนี้ไป นั่นแหละมันก็สิฟ้อนได้แต่ท่ารำเต้ย ท่าคอนสวรรค์
อืม
ตั้งหวาย
อืม
ก็เป็นของเขาได้หมู่นี่อยู่ฝากทางผิด
อ่า ทางล่าง
จ้ะมันเป็นของเฮาเลย แต่ว่าคอนสวรรค์ อยู่ทางฝั่งเฮานี่ก็มีแถบชัยภูมิ แถบ อำเภอยังอีกยังอยู่ฝากไอ้นี่อยู่ไป ที่ล่ำหน่อยๆคนนี่นะ แม่แต่นั้นล่ำ มันจังไงยังแม่ แต่ว่าของมวล
อืม
คันฟ้อนบ่เป็นตาเอาแล้วแต่สิวางมือไปทั่วทีทั่วแดน เจ้าใหญ่อยู่จังซี่
เศร้า
พระเจ้า บ่ตกบ่ทอกกันเข้ามาอยู่
เขาเรียกว่าอะไรแม่แบบถ้าแบบออกสินบอกหรือว่าวาดทาหรือว่าอะไรเนี่ย
วาดท่าให้เขากันกับจังหวะลำเพราะว่าเขาเจ้าลำแบบโปกปกปะปกปะปกไปเขาเจ้าบ่ได้มีอ้อยอินบ่ได้มี
ภาษาโบราณ วาดทา อืม
เกี่ยวบ่ได้ขมได้หวานคือเฮาเด้
ถ้าแบบรำแล้วมันงามมันอ่อนหวานมันสวยจะ
มันไปนำกัน
เขาเอื้อนมาอย่างไรภาษารำ มันเป็นอย่างไรอ่อนละน่วยบอกมันอ่อน
อัน
มันเป็นอย่างไร
เวลาเทิงลำเทิงฟ้อนบ่
แม่นมันงามไปน้ำกันเลยมันมีคำศัพท์เฉพาะไหม
อันนี้ เขา
สังวาส
เจ้าเอิ้นว่า
สังวาสบ่
สังวาสลำเกี่ยว
อืมเป็นจังหวะ
แล้วก็เบ็ดเตล็ดก็ตั้งหาก เบ็ดเตล็ดบ่จำเป็นต้องฟ้อนเกี่ยวฟ้อนหน้าฟ้อนหลังต้องใส่บทบาทใส่มือใส่
เวลาเขาชมมันก็ชมว่าอย่างไงแม่เขามีคำเฉพาะไหมว่าเว้ยทำไมเราสวยจังเขามีคำ เยินยอเฉพาะไหมแม่เวลาฟ้อนงามอย่างเงี้ย
มีค่ะห้องมาเป็นพวกส่วนมากยังไม่แต่ผู้เฒ่า โอ้ย บ่อยากให้เจ้าตายเป็นเด้ บ่อยากให้เจ้าลอกคราบได้เด้ไม่ไงเจ้ามาฟ้อนงามแท้ซ้ำนี่ผู้เฒ่ายองกัน
อืม โอเคน่าจะประมาณนี้แหละครับแม่
ก็ลูกเข้าใจแม่อยู่ตัว
ได้ได้ทำแม่ได้เยอะเลยแม่ผม อ่านมาล่วงหน้า <laughs> เดี๋ยวให้แม่พักก่อน ทีนี้เดี๋ยวให้แม่พักกินน้ำก่อนเดี๋ยวจะให้แม่ได้สาธิตฟ้อนให้ดูนะครับแม่โครงการนี้มีความตั้งใจว่าอยากเก็บท่าฟ้อนที่เป็นเอกลักษณ์แม่ไม่ต้องฟ้อนจบก็ได้สัก3 นาทีอะไรอย่างเงี้ย2-3 นาทีแม่ให้เห็นท่าที่แม่อยากให้โครงการวิจัยได้บันทึกเก็บไว้เป็นมรดกของอีสานนี่ครับแม่ว่าท่าฟ้อนที่เป็น เน็กถ้าเอาง่ายๆก็แบบเน็กเน็กเลยแบบ มีห้าหกท่าแต่แค่นี้ไม่อาจจะไม่ต้องเรียงตามหมดอย่างเงี้ยแม่
อยู่ที่แม่ไปถ่าย
อืม
ไป มหาลัยราชภัฏเด้อ
ใช่ใช่ครับ
กับครูแจ็คเด้อ
คุณแจ็คก็มีก็เลยว่าแต่อันเนี้ยอยากถ่ายเก็บไว้ของแม่แบบให้แม่ได้รับให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ เดี๋ยวค่อยรำก็ได้แม่พักก่อน <laughs> ยังไม่รีบครับ
บอกแบบว่าแม่
เมื่อย
ต้องอาศัย มันเขา
เพลง
บ่มีแนวเปิดอะไร
มี อยู่ครับแม่ แม่ส่วนใหญ่เขารำใส่ทำนองอะไรแม่พวก เวลาฟ้อนถ้าผมอยากให้ฟ้อนเนี่ยพวกสุดสแนนอย่างนี้ได้ไหม
มีสุสแนนแล้วก็มี
ครับ
ทั้งสอย
ทั้งซอย
สุสแนนนี่แหละเป็นหลักสุสแนน
เป็นหลัก
เป็นหลัก
เวลาเขารำเสร็จปุ๊บดนตรีเขาจะเล่นช่วงกลางๆให้เบรกฟ้อนเขาส่วนใหญ่เขาเล่นเพลงอะไรแม่สุดสแนนเนี่ย
สุสแนนส่วนมากจะเป็นสุสแนน
ให้ได้เบรกให้ได้รำก่อนเนาะเพื่อพักเบรกการร้องนี่ใช่ไหมแม่
จ้ะ มัน แล้วแต่คนเด้ บางคนสุสแนนบางคนเนี่ย
แม่มักอันไหนแม่
มันจะเป็นอีสานโอ้มันจะเป็นอุบลกลาง
อืม
แม่นี่มีชื่อเสียงเพราะอุบลกลาง
อยู่บนกลาง
อุบลแท้อุบลโบราณแบบภูเคนเท่านั้นเยินแต่ว่ามัดหนัก
เงียนเงียน
ละเอียดละออละก็มัดหนัก
เงียนเงียนมักนะ
เราเป็นผู้ที่ละเอียดที่สุด
อืม
ภูเคน พ่อเฮานี่เป็นอุบลกลางแล้วแม่ก็อุบลกลางสุดสะแนนกลางแล้วลูกมันจะเร็วจักหน่อยแหละมันทันกันกับบทบาทก่อนของครูเขาก็
เขาว่าย้อนเหรอฟ้อนย้อน ส่วนใหญ่เขาใช้คำว่าอะไรแม่
ย้อน
ย้อนเอา ไม่ใช่ฟ้อนใช่ไหม
ย้อนย้อนย้อนนี่คือ เอาอัน เปิดดู ที่มีแนวเปิดบ่ลูก
มีของคุณพี่อยู่ใช่ไหมครับ
M13 อ่ะเบรกก่อนเนาะ
เดี๋ยวก่อนให้แม่พัก
อ่ะ
ไม่รีบแม่
เดี๋ยว สิให้ไอ้ ต้อยนี่ ฟ้อนให้เบิ่งสักวันฟ้อนแต่บาดนี้
ได้
ว่าแม่ยังคอยถามแม่ว่าสิถึงหม่องใดจังซี่นะแม่จะค่อยจะรู้คำตอบแล้วบัดนี้แม่ค่อยสิลุกขึ้นฟ้อนให้เบิ่ง
ได้ ได้ได้ครับ อันนี้ชื่อพี่นะ
พี่ต้อย
พี่ต้อยเนี่ย
รับสองวัน
สังวาน
อ่ะเบรกก่อน